สวัสดีค่ะ ได้เวลาดูแลสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้กันอีกแล้วล่ะค่ะ ความทุกข์ทรมานและความน่ากลัวของอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออกเมื่อโรคหอบหืดกำเริบ ถ้าหลองไม่ได้เป็นเอง ก็คงไม่มีทางเข้าใจถึงความรู้สึกทุรนทุรายนั้นได้อย่างแน่นอน แขกรับเชิญของเราในวันนี้ เคยใช้ชีวิตเข้าออกโรงพยาบาลกับอาการหอบหืดเป็นว่าเล่น แต่อะไรทำให้เธอสามารถจัดการกับอาการหอบหืดได้อย่างอยู่หมัด ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าสนิท
สวัสดีค่ะ
คุณป้าสนิทเป็นชาวจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดชัยภูมิค่ะ
เป็นชาวจังหวัดชัยภูมิ แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาย้ายตามคุณลุงมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ย้ายตามของ
ย้ายตามของของอะไรจ๊ะ
ของที่รักของหวงอ่ะ
อ๋อของรักของหว
อ่าใช่ต้องตามไหม
งอ่า น่า
ตาม
มันต้องตามมันต้องตาม
มา ตาม ต้องตาม
คุณป้าสนิททำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
ทำสวนค่ะ
ทำสวน มีผักเต็มไปหมดเลยเนาะ
มี มีผักทุกอย่างค่ะ
ต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงคะ
ตีสองค่ะ
ตื่นตีสอง
ค่ะส่งเขาตีสองเอ้ยเขามาเราถอนตีสองนี่เขามาเอาสองโมง
ตีสอง โอ้โห ค่ะ เขามาเอาสองโมงนะแต่เราต้องเตรียมตั้งแต่ตอนตีสองเนาะ
สองโมงเช้า เจ้าจ้าจ้า
ก่อนที่จะเริ่มรายการนะคะคุณผู้ชมคุณป้าบอกว่า ถามป้ามาเลย ป้าจะพูดให้หมดเปลือกเลย
หมดเปลือกเลยค่ะ
ไหน เป็นยังไงมายังไง อะไรยังไงนะคะ สุขภาพเราก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงคะ
สุขภาพแต่ก่อนเป็นโรคหืดหอบ
จ้ะ
มันจะแน่นคอ
ค่ะ
แน่น
หายใจดังฮืดฮืดฮืดนะโอ้
อืด อืดน่ะอืดนืดหายใจไม่คล่อง ไม่สะดวก
จ้ะ ค่ะ
มันอุดอยู่ที่รังรูคอ
ค่ะโอ้ค่ะ
ปีสี่ศูนย์น่ะ เข้าต้นปี
จ้ะ
ฉันบอกว่าเต็มที่เลยคุณหมอ
เต็มที่เลยคุณหมอ
เต็มที่เลย แพงเท่าไหร่ก็ไม่ว่า สู
จ้ะ
้
สู้อยากหาย
อยากหาย
ค่ะ
เพราะว่ามันทรมานไง
อืม
ทรมานโลกนี่เราทรมาน
นะ
เรื่อยๆมาเรื่อยๆมา พอเป็นอีกก็ลูกอาจจะให้ไปหาหมอ แม่บอกว่าไม่ไป
จ้ะ
พอทนได้
จ้ะ
เพราะว่ามันไม่เป็นเยอะ
ค่ะ
ที่ก็ทำไปทำไป ซื้อให้เขาไปซื้อวิทยุมามาฟัง ก็เขาก็ไม่ค่อยสนใจ
ค่ะ
คุณลุงอ่ะ ไม่ค่อยสนใจ
ค่ะ
บอกว่า นี่น่ะน้ำเห็ดเนี่ยเขาประกาศก็บอกว่าหายหาย ฟังวิทยุแล้วว่าหาย
ค่ะ ค่ะ
หลอดลมอะไรก็หาย
ค่ะ
ก็ซื้อมากินดู จะไม่ต้องเสียดายเงิน
อืม จ้ะ
ก็เลยบอกคุณลุงก็โทรไป
ค่ะ
ทีนี่พอกินแล้ว มันก็เบาเนื้อเบาตัว
จ้ะ
ขาคือรู้สึกว่าคล่องกระโดดข้ามร่องได้สบาย ก็กินโตมาอีก
อ๋อ ค่ะ
หมดสามขวดแล้วกินโตมาอีกก็สั่งอีก
ค่ะ
ก็ให้เขาสั่งให้ที่นี่ไปมา หน้านั่นก็ก็อยากกิน
ค่ะ
ก็แบ่งให้เข้าไป
ค่ะ แล้วตัวเราดี
อย่างเงี้ย
ดีหมดแล้วหรือยัง
ดีแล้ว
ดีหมดแล้ว
ดีแล้วเบาตัว
และอาการอาการหอบหืด
ไม่มี
หายใจสบาย
ถูก สบาย ถูกฝนถูกอะไรไม่เป็นไร
ค่ะ
หายแล้วพอเข้าหน้าหนาว ทรงจะเป็น แต่มันก็ไม่เป็น
สบายแล้วนะคะ
สบายแล้ว เบาเนื้อเบาตัว
ค่ะ
เรื่อยๆกินเรื่อยๆมา
ค่ะ เพราะว่าต้องโทรเดี๋ยวนี้นี่แหละ
เดี๋ยวนี้แหละ บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โทรไม่ได้โทรเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ โทรเดี๋ยวนี้
จริงถามกันดูฉันฉันบอกอย่างนี้จริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ
งั้นฟ้ารุ่นรุ่งก็มีของมาฝากเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
นะคะนั่นคือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะนำมามอบให้กับคุณป้าสนิทด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ไม่มีแล้วโรคหืดโรคหอบทีนี้
เยี่ยมมาก ๆ เลย
เบาเนี่ยเบาตัว กระโดดกามร่องนะย้อยย้อย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ต่อให้มีเงินทองมากแค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าสุขภาพร่างกายถูกรุมเร้าด้วยโรคภัยไข้เจ็บค่ะ เริ่มต้นดูแลสุขภาพตนเองและคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ กับต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ